ช่วงนี้เนี่ยก็มีฝนตกหนักในพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยก็ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนั้นต้องแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำที่ติดกับลำน้ำชีนะคะให้มีการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่ามวลน้ำจากจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นจะไหลเข้ามาสมทบทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำชีนั้นเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องส่วนแม่น้ำมูลในจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ก็มีรายงานว่าระดับน้ำก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันค่ะ ระดับน้ำชีที่ไหลผ่านตำบลคอเหนืออำเภอเมืองยโสธรที่เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องบางช่วงเริ่มล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วนะคะส่งผลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปสำรวจสถานการณ์น้ำแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่ามวลน้ำจากจังหวัดร้อยเอ็ดยังคงไหลมาสมทบในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรระบุว่าจากการสำรวจลำน้ำชีในจังหวัดยโสธรขณะนี้ยังไม่ได้ส่งผลกระทบแต่ว่าได้มีการกำชับให้ผู้นำชุมชนนั้นเตรียมป้องกันน้ำท่วมจากน้ำล้นตลิ่งค่ะโดยเฉพาะบริเวณจุดรับน้ำจากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดในตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองยโสธรที่มีบ้านเรือนประชาชนนั้นติดอยู่กับลำน้ำชีแต่ว่าขณะนี้ระดับน้ำยังอยู่ต่ำกว่าตลิ่งเกือบสองเมตรค่ะ ส่วนแม่น้ำมูลในจังหวัดอุบลราชธานีจุดรับน้ำสุดท้ายระดับน้ำยังสูงอยู่และก็ไหลท่วมชุมชนที่ติดลำน้ำมูลในเขตเทศบาลเมืองอุบลราชธานีสองชุมชนระดับน้ำทรงตัวเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการตั้งศูนย์อพยพเพื่อให้การช่วยเหลือชาวบ้านแล้ว ส่วนระดับน้ำมูลบริเวณจุดวัดน้ำสะพานเสรีประชาธิปไตยก็เพิ่มขึ้นสามเซนติเมตรค่ะ แต่ว่ายังอยู่ต่ำกว่าตลิ่งในฝั่งอำเภอวารินชำราบสองเมตรค่ะ